สวัสดีค่ะพบกับช่อง Montri Channel นะคะ วันนี้เราจะมาสอน การเรียนรู้ทำอาหารกันค่ะ เข้าไปดูได้เลยค่ะ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้ก็ผมจะมาทอดทอดมันญี่ปุ่นนะครับผมซื้อมาจากตลาดนะครับเนี่ยซื้อมาจากตลาดนะครับมันญี่ปุ่น โลละประมาณแปดสิบบาทนี่นะครับมันก็แพงกว่ามัน มันบ้านเราอยู่นะครับ แต่มันก็อร่อยนะครับผมวันนี้ผมจะมาทอดแบบ แบบชุบแป้งทอดแล้วก็แบบ แบบฉาบเอานะครับไม่ต้องไม่ไม่ต้องใส่ไม่ต้องใส่แป้งครับครับจะทอดสองอย่างนะครับเดี๋ยวลองมาชมเลยครับ นี่นะครับ เราก็ปอกเปลือกแล้วครับมันก็มีลูก สีดำบ้างสี สวยบ้างครับเนี่ยก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราก็จะมาฝานเลยนะครับเนี่ย มาปอกเปลือกมันออกก่อนครับ นี่นะครับแป้ง แป้งมันแป้งที่ผสมกับ แป้งที่จะมามาทอดมาทอดมันนะครับทอดมันทอดกล้วยนะครับนี่ครับซื้อมาจากตลาดนะครับ แบบไหนก็ได้ครับยี่ห้อแต่ว่ายี่ห้อนี้ก็อร่อยนะครับ เดี๋ยวมาลองกันเลยเดี๋ยวผมจะมา เทแป้ง เทแป้งลงผสมน้ำเย็นนะครับ เอาหนู นี่ครับตอนนี้ก็นี่ใส่แล้วเนี่ย
ได้แล้วทำได้
ใส่น้ำไปแล้วครับก็คือใส่น้ำทีละน้อยนะครับแล้วก็ขยำไปนะครับตอนนี้หลานสาวอุ้ยเทเยอะเกินไป
โอ้
นั่นแหละถ้าเกิดมันเยอะเกินไปมันจะเหลวเราก็ต้องใส่แป้งอีกครับเนี่ย
โห
นี่นะครับ นี่แหละหลานสาวมาช่วยทำนะครับก็เขย่าไอ้ผสมกันให้มันเข้าเข้ากันเลยครับ ผสมกันให้มันเข้าเข้ากันเลย
กันเลย
นั่นแหละถ้ามันเหลวเกินไปเราก็จะใส่แป้งเพิ่มขึ้นอีกครับ แบบใส่น้ำเย็นนะครับท่านผู้ชมครับใส่น้ำเย็น
ใส่แป้งอีกนิดนึง
นะใส่แป้งอีกนิดนึงนะครับ ใส่แป้งอีกนิดนึงเดี๋ยวกำลังเทอยู่นะครับ
ไม่ไม่ต้องให้หนูเดี๋ยว
อืมไม่ให้มันเหลวเกินเกินไป โอ้เข้าตา หลานแล้ว
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ใส่ตรงนี้หน่อยมันจะได้ไม่ไม่ไม่ปิว มัน
เอาบีบบีบบีบลงตูดหน่อยลงตูดได้ลง
เดี๋ยวเดี๋ยวลุงปิดพัดลมก่อน
นิดนึงนะคะนี่นะคะก็จะเป็น ประมาณแบบนี้เลยนะคะมันหก ตายแล้ว ห้องลงเปื้อน เพื่อนบ้านเปื้อนแล้ว
โอ้เข้าหน้าเต็มเลย นี่ตอนนี้นี่แหละครับ
ตอนนี้ก็จะถ้าล้างมือก็น่าจะยากอยู่
ไม่ยากหรอก
เหมือนเล่นสลาม
ครับ เท่านั้นแหละครับ
จะขยำแป้งให้มันเข้า
เขย่าให้มันทั่วๆกัน นี่แหละครับ ขยำเสร็จแล้วก็จะใส่
มัน
ใส่มันนะครับมันญี่ปุ่นนะครับอันนี้อันนี้ที่บางๆนี่ผมจะผมจะไปทอดเปล่าๆนะครับทอดแบบแบบฉาบนะครับผมจะไม่ได้ใส่แป้งครับอันนี้อันนี้ เนี่ยพวกนี้มันจะบางกว่าครับ
โอเคนี่ได้แล้วนะลุงนะ
ได้ได้ได้แต่แต่ชิ้นนี้มันจะหนากว่าครับเนี่ยพวกนี้มันจะหนากว่าผมจะทอดแบบสองสองวิธีนะครับ แบบแบบผสมแป้งแล้ว
แล้วเรามาชิมกันนะคะว่าแบบนี้อร่อยกว่ากัน
นี่นี่ครับนี่อันนี้จะหนาๆครับเนี่ย เนี่ยตอนนี้ก็
แต่น่าจะอร่อยเท่ากันแหละ
นี่นะครับกำลังพอดีนั่นแหละนั่นแหละประมาณนี้แหละหกแล้วนะเดี๋ยวเราก็จะไปทอดกันเลยนะครับตอนนี้นะ
อุ้ย อุ้ยลูกแป้ง ใช้มือทอดเขาจะว่าหาว่าสกปรก
นี่ นี่ครับก็ตอนนี้น้ำมันก็ตั้งกระทะแล้วก็กำลังเทน้ำมันลงนะครับเนี่ยท่านผู้ชมครับ เทเยอะนิดนึง
ล้างหน้าล้างหน้า
ถ้าเทน้อยเดี๋ยวมันจะติดกระทะครับ นี่นะครับ
คุณตี ที่นี่คือไหนเอ่ย
นี่นี่นี่
ฮะ
ล้าง นี่ครับท่านผู้ชมครับเนี่ยกำลังกำลังทอดอยู่นะครับเนี่ยกำลังทอดเป็นครั้งแรกนะครับเตา
อุ้ยมันมันฟูนะ
กระทะแรก มันก็ฟูนั่นแหละ นั่นแหละ
เจ็บอะ
แต่ว่ามันมันอาจจะแตกหน่อยนะครับเพราะว่า <laughs> กระชอนเพิ่งจะไปล้างมาเมื่อกี้มันจะอาจจะเปียกน้ำนิดนึงมันก็เลยจะจะกระ มีกระเด็นบ้างนะครับ กำลังทอด ลุงว่าใส่แป้งเยอะเยอะอีกก่อนเพราะว่ามันมันจะข้นเกินไปหนูมันจะเหลวเกินไปเนาะ
อือฮึ
เดี๋ยวเดี๋ยวลองไปใส่ใส่แป้งเพิ่มครับ
แล้ว
นี่ครับเนี่ยก็กำลังเหลืองนะครับเนี่ยท่านผู้ชมครับนี่กำลังเหลืองเลยนะครับ ตอนนี้ก็ กำลังเหลือง หลานสาวเขามาช่วยทำช่วย ช่วยทอดนะครับวันนี้เดี๋ยวทอดอันนี้เสร็จเดี๋ยวผมก็จะทอด แบบไม่ต้องใส่ไม่ต้องไม่ต้องใส่แป้งนะครับ นี่ครับกำลังทอดอีกรอบที่สองนะครับท่านผู้ชม กำลังเหลือง
อันนี้น่าจะสุกไวอยู่เพราะว่าไฟมันแรง ดูดิตรงนี้ไม่มีแป้งเลย สวัสดีค่ะวันนี้เราก็
สวัสดีครับ
ทอดเสร็จแล้วนะคะนี่ค่ะเดี๋ยวเราจะมาลองกินแบบ แป้งแล้วก็แบบทอด ธรรมดากันนะคะ อ่ะ
ก่อน เลย
สวัสดีค่ะนี่นะคะเราก็ทอดเสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะมาลองกินกันค่ะ หนูให้ดูก่อน
อันนี้อันนี้แบบว่าไม่ได้ไม่ไม่ได้ใส่แป้งนะครับเนี่ยนี่ครับ
โอ้โห พร้อมกัน ลุงตีนี่ค่ะนี่นะคะเราก็ทอดออกมาแล้วนะคะ อันนี้แบบไม่ชุบแป้งทอดนะคะนี่ค่ะ มันจะดำนิดนึงเพราะว่ามัวแต่คุย เดี๋ยวเราให้ลุงตี
ให้โชว์ท่านให้ท่านผู้ชมเห็นนี่ อาจจะแข็งๆนิดนึงนะแต่ว่ามันก็อร่อยนะครับเพราะมันจะหวานนะครับ
อร่อยค่ะ
แล้ว
อันนี้แบบชุบแป้งทอดนะคะ แบบนี้เลย อืม
ไงบ้างชุบแป้งทอดเป็นไงบ้างอร่อยไหม
อร่อยกว่า
อืม
แม่ก็พูดว่า อันอร่อยกว่าอันเนี้ย
แต่ว่ามันก็อร่อยไปคนละอย่างนะแต่แต่รู้สึกว่ามันจะอันนี้จะอร่อยกว่าใช่ไหม
ใช่ใช่ ใช่ใช่
อืม ชุบแป้งนี้จะอร่อยกว่านะครับความรู้สึกนะครับก็แล้วแต่คนชอบนะครับ ไหนไหนลุงจะลองชิมดูสิ
อย่าลืมไปหาทำกันดูนะคะอร่อยมาก
แต่โลโลนึงมันค่อนข้างจะแพงนะครับโลละประมาณสักแปดสิบบาทนี่นะครับหรือว่าอาจจะ
บางที่อาจจะร้อยหนึ่งก็ได้ตลาดอะ
ครับอาจจะถูกแพงกว่านี้ก็ก็เป็นไปได้ครับแต่ว่าราคามันก็ค่อนข้างสูงกว่า มันมันบ้านเราอยู่นะครับ มันญี่ปุ่นนะครับ อร่อยครับ แล้วก็มาชุบแป้งนี่เราแป้งตามตลาดนี่ครับ ตามตลาดทั่วไปนี่ครับ มันก็อร่อยครับ กรอบหอมเนาะ อร่อยอร่อยอร่อยมากๆเลยนะ กินแล้วพูดไม่ได้ครับ <laughs> อร่อยอร่อย
อันนี้ก็อร่อยแต่แบบคนละแบบอะ
อืม
อันนี้จะนิ่ม อันนี้จะแข็ง อร่อยอยู่
แล้วก็ขอจบไปก่อนนะ
ขอจบไว้ก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ
ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปก่อนนะครับท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวมีคลิปดีๆใหม่ๆเดี๋ยวผมก็
บ๊ายบาย
จะมา ให้ท่านผู้ชมอีกนะครับ
ค่ะพบกับช่อง Montri Channel แล้วนะคะ จะมาขายความสนุกความบันเทิงความสร้างสีสันให้ทุกคนได้ดูกัน เข้าไปรับชมข้างในกันได้เลยค่ะ